สายลายสายที่มีไฟนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการเพิ่มจุดเต้ารับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เต้ารับจุดที่ 1 เต้ารับจุดที่ 2 เราจะเพิ่มเต้ารับจุดที่ 2 จากจุดที่ 1 นะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ เต้ารับจุดที่ 1 นะครับ เราก็จะเช็คนะครับว่าเต้ารับมีไฟหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะ off breaker off breaker นะครับ เช็คดูเต้ารับอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่ายังมีไฟอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟมาจ่ายให้เต้ารับนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเพิ่มเต้ารับจุดที่ 2 จากจุดที่ 1 นะครับ เต้ารับนะครับก็จะมีสายไฟอยู่ 3 เส้นนะครับ สายลาย สายนิวตันและสายกราวนะครับ สายลายนะครับ สายสีน้ำตาล สายนิวตันนะครับ สายสีฟ้า สายกราวนะครับ สายสีเขียว เราจะเดินสายจากเต้ารับจุดที่ 2 มาเต้ารับจุดที่ 1 นะครับ โดยมีสาย 3 เส้นนะครับ สายลาย สายนิวตัน และสายกราวนะครับ สาย 3 เส้นนะครับ จากเต้ารับจุดที่ 2 มาเต้ารับจุดที่ 1 นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของเต้ารับ รูสำหรับสายลาย รูสำหรับสายกราว และรูสำหรับสายนิวตันนะครับ สายลาย 2 รูนี้ก็จะต่อถึงกัน สายกราว 2 รูนี้ก็จะต่อถึงกัน และสายนิวตันนะครับ 2 รูนี้ก็จะต่อถึงกัน เราจะต่อเต้ารับจุดที่ 2 ก่อนนะครับ สายลายสายสีน้ำตาลนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับจุดที่ 2 สายนิวตันนะครับ สายสีฟ้า ก็จะมาเข้าเต้ารับจุดที่ 2 และสายกราวนะครับ สายสีเขียว ก็จะมาเข้าเต้ารับจุดที่ 2 นะครับ สายลาย สายกราว และสายนิวตันตอนนี้นะครับเราต่อเต้ารับจุดที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะจำสายไฟจากเต้ารับจุดที่ 2 มาเข้าเต้ารับจุดที่ 1 นะครับ สายกราว สายสีเขียว ก็จะมาเข้าเต้ารับจุดที่ 1 สายนิวตัน สายสีฟ้า ก็จะมาเข้าเต้ารับจุดที่ 1 สายลาย สายสีน้ำตาล เข้าเต้ารับจุดที่ 1 นะครับ สายลายจากเต้ารับจุดที่ 1 ก็จะมาเข้าเต้ารับจุดที่ 2 สายนิวตันจากเต้ารับจุดที่ 1 ก็จะมาเข้าเต้ารับจุดที่ 2 และสายกราวจากเต้ารับจุดที่ 1 ก็จะมาเข้าเต้ารับจุดที่ 2 นะครับ เต้ารับสามารถเพิ่มได้ไม่เกิน 10 จุด ต่อ 1 วงจรย่อยนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ รูด้านบนนะครับ รูสำหรับสายลายคือรูที่มีไฟ รูด้านล่างนะครับ รูสำหรับสายนิวตันคือรูที่ไม่มีไฟนะครับ และรูด้านข้างนะครับ รูสำหรับสายกราวคือรูที่ไม่มีไฟนะครับ รูสำหรับสายลายนะครับ ไม่มีไฟนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ on breaker นะครับ on breaker รูด้านบนนะครับ รูสำหรับสายลายคือรูที่มีไฟนะครับ มีไฟนะครับ เต้ารับจุดที่ 1 เต้ารับจุดที่ 2 นะครับ รูสำหรับสายนิวตันนะครับ คือรูที่ไม่มีไฟ และรูสำหรับสายกราวนะครับ คือรูที่ไม่มีไฟ สายลายสายที่มีไฟนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ